เอาไก่เน่าไปตกกุ้ง ว้าว เดี๋ยวมาดูกันเด้อ เทคนิคการตกกุ้งของสวีเดน อันนี้เป็นกรงนะคะสำหรับตกกุ้ง อันนี้จะเป็นกล่องสำหรับใส่เนื้อไก่ วันนี้เรามีเนื้อไก่เน่าพี่น้อง เนื้อไก่เน่าของป้า kwang นี่หมายถึงว่าไก่ที่มันหมดอายุนะคะ คือว่ามันนานแล้วประมาณ 1-2 อาทิตย์ แล้วเขาจะมีหมดอายุว่าให้กินถึงวันไหนถึงวันไหน แล้วป้า kwang ลืมกินค่ะ มันก็เลยมีกลิ่นค่อนข้างที่จะเน่าๆนิดนึงแหละพี่น้อง
Stor
แต่ว่ามันดีมากเลยสำหรับการตกกุ้งจ้า กุ้งเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่มันเหม็นๆกลิ่นคาวแรงๆ พอใส่เสร็จเรียบร้อยเนาะคะ เราก็เอากรงแบบเนี้ยไปเลย วันนี้เราจะใช้8กรงค่ะ เราก็จะล่องเรือกันไป เรือเนี่ยจะต่อด้วยแบตเตอรี่นะคะพี่น้อง ไม่ได้พายจ้า มันก็เลยจะไวหน่อยแล้วก็ทุ่นแรง เราก็จะไปกันไกลโขเลยละพี่น้องจ๋า เพราะไกลๆเนี่ยมันจะได้กุ้งจ้า ไป นู่นจิบเบียร์ไปด้วย พายเรือไปด้วย แม่สำราญใจจริงๆลุงทอมมี่ และนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้อนของสวีเดน จะบอกให้เด้อพี่น้องจ๋า วันเนี้ยอากาศอย่างฟินเลย แล้วก็สวยสุดๆ อยู่ชนบทของสวีเดนก็จะได้เห็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ พอมาไกลได้ที่ เราก็ปล่อยกรงลงไปเลยค่ะ จุ่มลงไปในน้ำเลย กรงเนี่ยมันจะหนักนะ แล้วก็จะมีก้อนหินถ่วงอยู่ด้วย ไอ้ที่เป็นขวดสีเขียวๆ เราก็จะผูกติดเชือกเอาไว้เนาะ ติดกับกรงนั่นนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราทิ้งไว้ตรงไหนเนาะ กรงเนี่ยเวลาที่เราจะมากอบกู้ เราก็จะทิ้งระยะห่างสักพอสมควร เราก็มาปล่อยกรงใหม่ เราก็จะทิ้งไว้1คืน และนี่ก็เป็นช่วงเช้าของวันใหม่ เราก็จะมาเก็บกู้กุ้งกัน โอ้โห บรรยากาศก็ยังฟินเหมือนเดิม นี่เห็นลิบๆเขียวๆนั่นไง ที่เราทิ้งกล่องเอาไว้ ไปกันเลย ดึงมาแบบนี้จ้า มันจะมีเชือกต่อเนาะ ลากมันขึ้นมา นี่ โอ้โห ได้หลายตัวอยู่นะคะน่า เห็นตัวดำเมี่ยมเลย ตกกุ้งสวีเดน เราจะตกกันช่วงนี้ล่ะพี่น้อง เดือนปลายๆกรกฎาแล้วก็สิงหานี่แหละค่ะ กุ้งมันจะโตเต็มที่ แล้วก็จะเป็นหน้าเทศกาลของการตกกุ้งเขาล่ะค่ะ เทลงมาแบบนี้เลย คอยดูเด้อ มันจะคานก้มเกม ก้มเกมพี่น้อง น่าสะออน นี่เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ ถ้าเป็นตัวน้อยๆเล็กๆ ก็จะปล่อยทิ้งแม่น้ำนะ ป้า kwang นี่อยากได้ทุกตัวแหละ แต่ลุงทอมมี่เขาไม่ให้ค่ะ ถ้าเป็นตัวเล็กจริงๆเนี่ยลุงทอมมี่เขาปล่อยลงแม่น้ำหมดเลย เขาบอกว่าให้มันเจริญเติบโตปีต่อไป นี่หน้าตาของเขาตัวกลางๆตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ อุ้ยอันนี้มีกล้ามเดียวจ้ะ เอ๊ะอีกกล้ามหนึ่งหายไปไหนเนาะ ดูใกล้ๆหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ละพี่น้อง เนื้อไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ กุ้งชนิดนี้นะ นี่เจออีกอันหนึ่งแล้ว โอ้โห กรงนี้ได้เยอะเลย โอ้โห เกือบ20ตัวแล้วมั้งน่ะ ตกกุ้งเนี่ยจะบอกให้เลยนะจ๊ะเพื่อนจ๋า มันสนุกมาก แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ มาคอยลุ้นกันว่ากรงไหนกรงไหนมันจะได้สักกี่ตัวเนาะ นี่ใส่ลงไปบุ๊บบุ๊บเลย โอ้โห นี่ สะออนสะออนป้า kwang ชอบมากเลยตกกุ้ง ล่องเรือไปก็จะมีงัวน้อยนะคะ เดินไปเดินมาอยู่ งัวพันธุ์จ้ะ งัวนมอ่ะพี่น้อง นี่ ลุงทอมมี่นี่มีความสามารถพิเศษคุยกับสัตว์ได้หลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นแมวหมาแล้วก็งัว
Gör du lite? Ja.
โอ้โห 8กรงได้ขนาดเนี่ยพี่น้องเกือบเต็มถังเลย ไก่เน่าเนี่ยได้ผลมาก